สวัสดีท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแป๊ปคุยบอลกับผมแป๊บสุภเริกษ์นะครับวันนี้ก็มีฟุตบอลลีโวไทยลีกลงสนามกันทั้งหมด 3 คู่นะครับซึ่งทั้ง 3 คู่ก็มีความน่าสนใจแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวเราจะไป check up ความพร้อมของทั้ง 3 คู่นะครับก่อนที่จะลงสนามค่ำคืนวันเสาร์ที่ 15 มีนาคมนี้นะครับก่อนที่จะไปตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกกันก่อนเลยนะครับเป็นอีสานดาร์บี้แมตช์นะครับเป็นการเจอกันระหว่าง 2 ทีมที่อยู่โซนท้ายตารางขอนแก่นยูไนเต็ดทีมบ๊วยนะครับจะรับการมาเยือนของหนองบัวพิชยะทีมอันดับ 14 ของตารางคะแนนนะครับความพร้อมทั้ง 2 ทีมเราไปเริ่มกันที่จงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนี้ไม่ดีเลยนะครับเมื่อไม่ชนะใครมา 8 เกมติดต่อกันแพ้ถึง 6 เสมอ 2 นัดนะครับส่วนในบ้านเนี่ยไร้ชัยชนะมา 11 เกมเข้าไปแล้วนะครับความพร้อมเกมนี้นะครับทางขอนแก่นยูไนเต็ดเดียก็ไม่มีรายงานเรื่องผู้เล่นติดโทษแบนนะครับขุมกำลังตัวหลักๆของพวกเขาก็น่าจะอยู่กันครบนะครับแนวรับมีดิโก้หลุยแลนดิสเช่นเดียวกันกับชุนยะสุกานุระนะครับเป็นตัวหลักเหมือนเดิมส่วนตรงกลางก็มีนพพลพลคำรวมไปถึงปานเดชาเงินประเสริฐนะครับที่จะคอยตัดเกมส่วนตัวรุกนะครับฝากความหวังไว้ที่ลอสบี้คาราบูเอแล้วก็สตีเฟนลองจิวครับข้ามไปที่ทางหนองบัวพิชยะนะครับฟอร์มการเล่นในช่วงหลังก็มีแผ่วๆลงไปบ้างนะครับล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้ราชบุรีมา 4-0 ครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับเกมนี้เนี่ยโค้ช สุกิจโยธีนะครับก็ไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นติดโทษแบนนะครับขุมกำลังตัวหลักก็น่าจะอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นจอร์จฟิลิปเป้เซเมนลิงโบนะครับที่จะเป็น key man ในแนวรับนะครับส่วนตัวรุกนะครับก็วางปาโรคอราโดนะครับที่จะเยือนทีมเก่าอดีตต้นสังกัดอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดในค่ำคืนวันนี้ก็น่าจะยืนเป็น key man สำคัญนะครับแล้วก็เป็นตัวความหวังในการไล่ล่าตะข่ายครับความน่าจะเป็นของเกมนัดนี้ต้องเกิดมองภาพรวมแล้วโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอเนี่ยมีสูงมากๆครับวันนี้ยังเชื่อว่าหนองบัวพิชยะจะบุกไปเก็บอย่างน้อย1แต้มจากรังจงอางพยองนะครับส่วนเกมคู่ต่อมานะครับเป็นเกมระหว่างนครปฐมนะครับเจอกับอุทัยธานีนะครับก่อนเกมเนี่ยนครปฐมอยู่อันดับ15นะครับเป็นรองบ๊วยส่วนอุทัยธานีอยู่อันดับ8นะครับเกมนี้ก็จะแข่งขันเวลา 18 นาฬิกานะครับผลงานของนครปฐมล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับทาง BG ปทุมยูไนเต็ดคาบ้าน 4-1 นะครับในเรื่องของความพร้อมเนี่ยไม่น่ามีปัญหากำลังตัวหลักๆของพวกเขาก็ยังอยู่กันครบชื่อว่าโค้ชธงชัยสุโกกีน่าจะขนผู้เล่นชุดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเบลโก้ฟิลิปโปวิชรวมไปถึงทิตาวีอักษรศรีนะครับที่เป็น key man ในแนวรับเหมือนเดิมส่วนตรงกลางก็มีเลซี่อับโลนะครับรวมไปถึงเจนรงค์ภูผาคอยคุมจังหวะเกมนะครับส่วนตัวรุกก็ฝากความหวังไว้ที่ทางทาคุอิโตะอาเมดซามสดีนนะครับที่ทางอุทัยธานีของมิลอสโยซิกนะครับผลงานก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดก็ชนะพีทีประจวบมา3-1นะครับในเรื่องของการจัดทัพวันนี้เนี่ยก็ต้องรอเช็ค ผู้เล่นนะครับว่าจะมีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับแต่ภาพรวมขุมกำลังตัวหลักๆของทางอุทัยธานีก็ยังอยู่กันครบนะครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นบุญเกียรติวงศาแจ่มนะครับโอป้าที่ฟอร์มการเล่นเหนียวแน่นมากๆครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่มีชื่อติดทีมชาติไทยน่าจะยืนเฝ้าเสานะครับส่วนแนวรับก็มีฮูโดเซซ่ารวมไปถึงเจมส์เบอร์เรดฟอร์ดนะครับที่จะเป็นแกนหลักเหมือนเดิมครับส่วนตรงกลางก็ถือว่าแน่นปึ๊กเลยนะครับเบนเดวิสนะครับ รวมไปถึงเทอร์รี่อันโตนิสนะครับก็พร้อมออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงในเกมนัดนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวรุกกองหน้ามีทั้งริคาโดซานโตสตัวเก่านะครับบอกโกดูรอนยิชแล้วก็ลูคัสดีอาร์ตครับเกมนี้เป็นเกมที่สูสีมากๆนะครับนครปฐมต้องการ3แต้มเพื่ออยู่รอดในไทยลีกต่อไปนะครับแต่ว่าการเจอกับอุทัยธานีชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าเป็นงานที่ยากสำหรับทางโค้ชธงธงชัยสุโกกีมากๆนะครับเพราะว่าลูกทีมของมิลานโยซิกก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับแล้วก็ตัวรุกค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะครับภาพรวมยังมองว่าตัวผู้เล่นของอุทัยธานีดูเหนือกว่าครับแล้วก็มีดีพอที่อุทัยธานีครับจะบุกมาเฉือนเก็บ3แต้มจากนครปฐมได้นะครับส่วนเกมสุดท้ายนะครับไปที่เกมระหว่างสุโขทัยนะครับจะพบกับทาง ราชบุรีนะครับซึ่งเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สูสีมากๆแข่งขันเวลา1 ทุ่มตรงนะครับโดยก่อนเกมสุโขทัยอยู่อันดับ11ราชบุรีอยู่อันดับ4นะครับส่วนผลงานในช่วง5เกมหลังสุดนะครับเกมล่าสุดสุโขทัยก็แพ้ระยองมา 2-1 นะครับวันนี้โค้ชโดนัทอัครพรชลิตาพรก็มีปัญหาเล็กน้อยเมื่อไม่สามารถใช้งานของศิโรจน์ฉัตรทองรวมถึงอดิศักดิ์ศรีบุญบีนะครับที่สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์นะครับขณะที่ทางมัทธิอุสเฟอร์นาซารีแล้วก็คาริโอลาฟาเอลซานโตสติดโทษแบนนะครับขณะที่ขุมกำลังตัวหลักอย่างสลิงคานพรมสุภะเลอสันเทียมราชทัศนพงษ์หมวดดารักนะครับรวมไปถึงตัวจี๊ดอย่างจอห์นบาโจพร้อมลุยนะครับข้ามไปที่ราชบุรีนะครับผลงานในช่วงหลังก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับล่าสุดพวกเขาก็ชนะหนองบัวพิชยามา 4-0 เกมนี้ไม่มีกาเบียลนะครับกองหลังที่ติดโทษแบนแต่ตัวหลักคนอื่นๆอยู่กันครบนะครับแนวรับมีโจทานเข็มดีรวมไปถึงชิรพัฒน์ลีออที่เพิ่งถูกเรียกติดทีมชาติไทยนะครับเป็นแกนหลักส่วนตรงกลางก็มีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับรวมไปถึงทางจักรพันธ์แก้วพรหมแล้วก็กฤษณะนนท์ศรีสุวรรณนะครับเป็นตัวตัดเกมนะครับส่วนตัวรุกก็ถือว่าจิ๊กจ้าทั้งนั้นนะครับเปโดตานาซัสยะธานากะมาตินเอ็นจีว่านะครับรวมไปถึงแคมังเดอร์แปรพร้อมรุยนะครับความน่าจะเป็นเกมนี้ต้องบอกว่าราชบุรีค่อนข้างที่เหนือกว่านะครับไปเยือนด้วยสภาพทีมค่อนข้างพร้อมแล้วก็พวกเขายังมีลุ้นในพื้นที่ top 4ของตารางคะแนนวันนี้ยังเชื่อว่าศักยภาพของราชบุรีเหนือกว่าแล้วก็มีดีพอที่จะบุกไปเก็บ3แต้มได้นะครับนี่ก็เป็นความพร้อมของทั้ง3คู่ที่ลงแข่งขันในค่ำคืนวันนี้นะครับก็เลือกเชียร์กันให้สนุกตามใจกันได้เลยนะครับทั้ง3คู่จะมีการถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง True Vision รวมไปถึง True Vision Now นะครับสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดตามรับชมกันได้แล้วก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกเพื่อนะครับชมฟุตบอลไทยลีกอย่างถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลไทยแล้วก็ฟุตบอลต่างประเทศแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ